วันนี้ออกมา ทำสวน ก็เลยมาถ่ายต้นนี้เนี่ยต้นมะละกอที่ตัดทิ้งไปแล้วนะ กำลังแตกค่ะดูสิกำลังแตกกำลังงอกใหม่ตาม ป้องมันนะคะเห็นไหมหลายจุดเลยนะเนี่ย โอ้โห ต่อไปก็คงจะมี หลายเขาเรียกหลาย กิ่งมั้งมันเป็นกิ่งไปเลยทีนี้ ก็จะยื่นออกไปแล้วก็แต่ละกิ่งก็คงจะมีลูกก็หวังว่าอย่างนั้นนะคะ ที่ตัดสินใจ ตัดทิ้งเพราะว่ามันไม่เกิดผลไม่มีลูกอ่ะต้นมะละกอไม่มีลูกต้นสูงมากนะคะ สูงกว่ารั้วนั่นน่ะเยอะเลยแล้วก็มีแต่ดอกอยู่เป็นดอกอยู่อย่างนั้นเป็นปีก็ไม่เคยออกลูกก็เลยตัดสินใจ ตัดทิ้งนั่นเองค่ะ ไม่น่าเชื่อเลยมันกำลังงอก ส่วนที่อื่นนะคะก็มีอันนี้ต้นมะเขือนะคะไม่ค่อยจะสวย เมื่อก่อนไม่ค่อยได้รดน้ำมัน ตรงนี้ก็มี อันนี้ต้นเอโวคาโดนะคะเนี่ยปลูกใหญ่แค่นี้เอง อยากชอบมากๆเลยอยากจะปลูกทุเรียนด้วย นั่นต้นมะเขือพวงนะคะแล้วก็อันนี้ต้นชะอมเพิ่งปลูกลงเพิ่งย้ายมาปลูกตรงนี้ แล้วก็ ตอนย้ายนะทำ รากมันอาจจะ ขาดนะคะมีรากขาดไปก็คิดว่าไปเนี่ยก็คงจะกว่าจะฟื้นตัวก็คงสักพักมั้งหนึ่งมั้ง รากขาดแต่ยังเหลือ อันก็ต้นมะเขือนะคะ กำลังโต โตก็โตแบบเนี้ยโตหลอมแหลม <laughs> นี่ต้นมะเขือพวง นี่ไง มีมะเขือพวงแล้วนะคะ เก็บไปกินหลายหลายรอบละ ก็ไม่มากมายต้นเดียว ตอนนี้เหลือนิดหน่อย เหลือแค่นี้ค่ะ ก็คงจะเหลืออีกที่อื่น เดี๋ยวนะคะ มะเขือพวงก็ชอบกินกับน้ำพริกนะเคี้ยวกรุบๆเลยนะคะ เห็นไหม ไม่ดกเลยตอนนี้เพราะว่า ตัดไปกระมังหนึ่งเมื่อ2 สัปดาห์ที่แล้วเนาะ ประมาณนั้นนะคะ ไม่มีอะไรมากนะคะ <laughs> บ้านนี้สวนไม่มีอะไรมากค่ะก็ชอบใจต้นมะละกอที่ตัดทิ้งแล้วมันกำลังงอก แต่ว่านี่ต้นใบชูรสนะคะเนี่ย นี่ต้นใบชูรส ต้นเริ่มเลยกินไม่ทัน กินไม่ทันนะคะ สงสัยจะต้องเด็ดไปแจกคนนี่ต้นฝรั่งเอ้ยใบ ยอดฝรั่งมันฝรั่งนะคะ ยอดนี้โผล่มาจากใต้รั้วนะคะ มันโผล่มาเยอะมาบ่อยก็เลยเลี้ยงเอา <laughs> เลี้ยงเอาก็เลยได้กินมันกิน ตลอดเลยนะคะ ไม่ตายนะคะ ก็เลยเลี้ยงแบบนี้ให้ขึ้น ทำบ้านให้นะคะ ปกติแล้วมันจะเลื้อยตามดินแล้วดินของเรามันไม่ค่อยจะพอนะคะ ไม่มีดินให้เลื้อยไปเยอะนะคะกลัวมันจะไปรบกวนต้นอื่น ก็เลยให้อยู่อย่างเงี้ยค่ะ เดี๋ยวก็คงจะได้เก็บกินอีกละ นั่นไง มียอดตรง พื้นๆเนี่ยก็มีหลายยอดเลยนะ แล้วก็มียอดตรงข้างบนก็หลายยอด กินคนเดียวเด็ดทีก็ได้เยอะนะเนี่ยค่ะ แล้ว2 อาทิตย์มาเด็ดใหม่ แล้วก็กินอันนี้ด้วยอย่างเงี้ยค่ะ ต้นพริกก็เด็ดพริกไปหมดแล้วไม่เหลือแล้ว แมวก็มองดู มองดูยาย ค่ะบ้านก็มีประมาณนี้ค่ะ เนี่ย ก็มีที่นั่งเล่นนะคะ นั่งเล่น นั่งเล่นแล้วก็ เก้าอี้มีอะไร อู้วิ่งใหญ่เลย